พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูทุกท่านครับ พิจารณาฟาร์มนี้หน่อยครับ เขาเป็นฟาร์มใหญ่ แต่ทำไมเขาทำแบบนี้ครับ น้องทวัชชัยอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เขาเลี้ยงหมู หนึ่งร้อย ตัวเป็นรุ่นๆนะครับ เพื่อที่จะจำหน่ายออกไป และทำอาหารตามสูตรของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ วันที่เจอผมครั้งแรกเนี่ย เขาแก้ปัญหาในเรื่องของหมูท้องเสียไม่จบครับ แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของการแตกไซส์ของหมูไม่จบครับ มาคุยกับบอสเอกมิสเตอร์เกษตร ผมให้คำแนะนำเพิ่มเติม และหาจุดอ่อนให้ด้วยประสบการณ์ที่เจอฟาร์มหมูมานับหลายสิบหลายร้อยฟาร์มครับ เลยเอาข้อมูลที่น้องเขาทำอาหารเองเนี่ยมาตั้งเป็นธง โดยดูพื้นฐานไม่มีการคำนวณโปรตีนนะครับ เพราะน้องเขาคำนวณมาเรียบร้อยละ แต่ผมดูพื้นฐานที่เกิดขึ้นปรากฏว่ามีจุดอ่อนอยู่ สองสาม จุดครับ ผมใช้กระบวนการวิธีการแก้ แล้วให้เขาแก้ไปก่อนรอบหนึ่งครับ เมื่อแก้ได้ ผมให้เพิ่มเติมด้วยการนำชุด เอ พี พี Adding Protein and Probiotic ไปทำน้ำย่อยถั่วหมัก เอ พี พี เองจำนวน สองร้อย ลิตร เพื่อผสมกับอาหารที่ผลิตเองจำนวน ห้าร้อย กิโล ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ต่อชุดผลิตอาหารได้ ห้าร้อย โลครับ ทุกท่านครับ ณ วันนั้นถึงวันนี้ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกอย่างเดินปกติ อาการแตกไซส์ไม่มี หมูท้องเสียไม่มี หมูโตดีกว่าเมื่อก่อน และในเรื่องของกลิ่น เราสามารถจัดการทุกอย่างได้ ด้วยเหตุปัจจัยของการนำชุดน้ำย่อยถั่วหมัก เอ พี พี Adding Protein and Probiotic ผมขึ้นตารางการสั่งซื้อให้เป็นระยะระยะนะครับ นี่คือฟาร์มหมู สองร้อย ตัวผสมอาหารเอง ทั้งแม่หมูก็มี ลูกหมูก็มี หมูขุนก็มี หมูพร้อมขายก็มี จบนะครับ ที่ฟาร์มของน้องทวัชชัย จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ